สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวยัดอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้มากับเมนูตำซั่วนะครับพี่น้อง ตำซั่วแบบบ้านๆ ใส่มะกอกพร้อม แล้วก็แกงหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้แล่น มันไหล <laughs> กับทอดหมูพร้อม ทอดหมูแหล่ๆ จักหน่อย <laughs> มื้อนี้ตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องเด้อ กินง่ายๆ ครับผม มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ ครับผม มา มา แซ่บกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตำแบบบ้านๆ ใส่มะกอก ปากแตกพี่น้องอะ ขึ้นก่อนหมูกัน ก็เศษมันเนาะพี่น้อง นัวๆ พอดี <laughs> ตักมาแล้ว เต็มปากเต็มคำ แกงหน่อไม้พี่น้อง คำใหญ่ๆ สูตรเนี่ยแกงใส่อีตู่ สูตรสาวป่วง แต่บ้านบ่ยัดนี่บ่ใส่เลยผักอีตู่พี่น้อง บ้านบ่ยัดนี่สิใส่แต่ ไอ้ผักกะแยง ผักอีตู่บ่มี แต่นี่เพิ่นทาง คนผู้ไทยเนาะ มา มันก็แล้วแต่บ้านแต่พื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักอีตู่แหน่ผักกะแยงแหน่ผักขาแหน่ มาใส่กัน ฮ้อน มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฝนตกพี่น้องข้างนอก ดินแยะๆแยะๆอยู่ สาวปวงไปขายของครับฝนตกห่ำ ขายของก็พอได้พี่น้องนะ บ่ถึงกับว่าสิมานนะพอได้ อยากได้กิน <laughs> ผู้ใดขับรถเดินทางไปไสมาไสก็ระมัดระวังเด้อครับช่วงหน้าฝนเนาะ เห็นสีแล้วนี่บ่แม่นว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดครับ ปากก็แตกกินน้ำน้อย เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้คือจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ มากินให้เบิ่งซ้ำนี้ครับมื้อนี้ ไปเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกะไปหาเฮ็ดกินเด้อ <laughs> มื้อนี้ให้กินให้เบิ่งซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณคือเก่าแหละครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวยัดกับสาวปวงด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ